แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับกลุ่มนี้กันนะคะ เดือนกันยายนนี้เป็นเดือนของคนกลุ่มนี้จริงๆนะคะ นั่นก็คือกลุ่มเปราะบาง ผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนผู้สูงอายุผู้พิการ เดือนกันยายนนี้กางกระเป๋ารอเลยนะคะ เงินโอนเข้าตลอดทั้งเดือน และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เริ่มกันด้วยที่ได้ประจำเดือนอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอะไรบ้าง ทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะคะ หนึ่งกันยายนก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน ช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน หกเจ็ด วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็จะมีบขส.รถไฟ ขสมก.รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ ในวันที่หนึ่งของเดือนนี้จะถอนเป็นเงินสดไม่ได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปนะคะ ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน ยี่สิบ กันยายน เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการ และมีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน ก็จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการอีก สองร้อย บาท สำหรับใครที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผ่านไปหนึ่งรายการ รายการนี้เป็นรายการใหญ่ที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือการแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งล่าสุดรัฐบาล แพทองธารชินวัตรนะคะ นายกรัฐมนตรีได้ปรับเปลี่ยน เกณฑ์การรับเงินโดยจะจ่ายเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทโอนเข้าบัญชี ให้กับกลุ่มเปราะบางผู้พิการเป็นกลุ่มแรกนะคะ โดยรายละเอียดที่ชัดเจนยังไม่ confirm จากรัฐบาลนะคะ แต่ confirm แน่ๆ จะโอนจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบาง ภายในเดือนกันยายนนี้รับทีเดียวครั้งเดียว หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับกลุ่มแรกที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่วนกลุ่มอื่นหรือกลุ่มที่เป็นประชาชนทั่วไป ซึ่งอาจจะได้รับเงินในเดือนตุลาคมต้องรอรัฐบาลแถลงอย่างเป็นทางการนะคะ มาถึงรายการสุดท้ายที่จะมีการโอนในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ นั่นก็คือการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยจะจ่ายให้ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จำนวน เก้า เดือนหรือ เก้าร้อย บาทนั่นเอง แต่ว่าผู้สูงอายุทุกคนจะได้รับไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับ วันเดือนปีเกิด ช่วงวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนนะคะ โดยได้มีการโอนไปทั้งหมด สาม งวดนะคะ งวดในเดือนกันยายนนี้จะเป็นรอบสุดท้ายหรือรอบการโอนที่สามแล้วนะคะ โดยผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในรอบที่สามนี้ท่านจะต้องทำสามอย่างต่อไปนี้นะคะ จะต้องยืนยันตัวตนหรือ เค วาย ซี ภายใน ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายใน ห้า กันยายน หกเจ็ด ในกรณีไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้ ต้องยื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่นภายใน ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนั่นก็คือผ่านมาแล้วต้องทำเสร็จแล้วในข้อนี้นะคะ ก็จะได้รับการโอนเงินในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ย้ำนะคะ จะได้ไม่ทุกคนนะคะ เอ่อ สองรอบแรกมีการโอนไปแล้วนะคะ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้าย มาดูรายละเอียดการโอนนะคะ อ้างอิงจากวันเดือนปีเกิด ว่าแต่ละคนจะได้กันคนละเท่าไหร่นะคะ เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จำนวนเดือน เก้า เดือน เป็นเงินที่จะได้รับ เก้าร้อย บาทนะคะ เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จำนวน แปด เดือน ได้รับเงิน แปดร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด จำนวนเดือน เจ็ด เดือน ได้รับเงิน เจ็ดร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จำนวนเดือนที่ได้รับสิทธิ์ หก เดือน ได้รับเงิน หกร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ เดือน จำนวนเดือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือ ห้า เดือน ได้รับเงิน ห้าร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จำนวนเดือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือ สี่ เดือน รับ สี่ร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ด จำนวนเดือนที่ได้รับสิทธิ์ สาม เดือน ได้รับเงิน สามร้อย บาท เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จำนวนเดือนที่ได้รับสิทธิ์ สอง เดือนก็คือ สองร้อย บาทนะคะ และท้ายสุดเกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จำนวนเดือนที่ได้รับสิทธิ์ หนึ่ง เดือนก็คือ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แนวทางอัตราการจ่ายนี้เป็นเพียงแนวทางการจ่ายเงินในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นี่คือการอัปเดตตารางการจ่ายเงินสำหรับกลุ่มเปราะบาง ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ ที่จะได้รับการโอนเงินในเดือนกันยายน ซึ่งถือว่าเป็นการโอนเงินรอบเดือนที่มีเยอะที่สุดนะคะ ก็จะมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สามร้อย บาท สองร้อย บาท แปดสิบ บาท เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ก็คือจ่ายประจำเดือนอยู่แล้ว และก็เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มเปราะบาง ผู้พิการก็จะได้รับเป็นกลุ่มแรกโดยจะโอนจ่ายในเดือนกันยายน ท้ายสุดการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุโอนเป็นรอบสุดท้าย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตข่าวดีๆ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด